พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในกิลานสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในคนไข้สามประเภทนั้น คนไข้ผู้ได้อาหารพอเหมาะ ได้ยาที่พอเหมาะ ได้คนพยาบาลที่สมควร จึงหายจากอาพาธ ไม่ได้อาหารที่เหมาะสม ยาที่เหมาะสม และคนพยาบาลที่สมควร ย่อมไม่หายจากอาพาธ ความทุกข์ประจำสังขาร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน มากบ้าง น้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ว่าใครจะมีวิธีการบำบัดทุกข์อย่างไร ทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น เป็นสิ่งที่เราน่าหลีกเลี่ยงได้ยาก ทุกคนต่างก็ต้องเผชิญ กับการเจ็บป่วย มากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคน แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังไม่สามารถ จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ พระองค์จึงตรัส แนะนำวิธีการ ที่จะบำบัดทุกข์ จากทุกข์มาก ก็จะทุกข์น้อย จากทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ให้หายจากโรคภัยอย่างรวดเร็ว วิธีการนี้ พระองค์ตรัสไว้สามวิธีคือ การได้รับประทานอาหารที่เหมาะสม การได้ยารักษาที่ถูกกับโรค และการดูแลรักษาจากหมอพยาบาล และคนเยี่ยมไข้ที่ดี หากมีองค์ประกอบครบทั้งสามอย่างนี้ ก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้น หายได้อย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่าง ของการเยี่ยมไข้คนป่วย ที่พระองค์ตรัสแนะนำพระอานนท์ และทรงทำเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติ มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ท่านพระคิริมานนท์เกิดอาพาธ เป็นไข้หนัก พระนนท์ยังเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลอาการป่วย ของพระคิริมานนท์ให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาค ตรัสวิธีการเยี่ยมภิกษุผู้ป่วย ให้พระอานนท์ทราบว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอเข้าไปเยี่ยมไข้ แล้วกล่าวสัญญา10ประการแก่พระคิริมานนท์ อาพาธจะระงับโดยฉับพลัน สัญญา10ประการคือ อนิจจสัญญา อนัตตสัญญา อสุภสัญญา อาทีนวสัญญา ปหานสัญญา วิลาคสัญญา นิโรธสัญญา สัพพโลเกอนะพิรตะสัญญา สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา และอานาปานสติ ดูก่อนอานนท์ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นว่า รูป เวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เธอย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็น ในอุปทานขันธ์ห้านี้ โดยความเป็นของไม่เที่ยง อย่างนี้เรียกว่าอนิจจสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ เป็นของไม่ใช่ตัวตน เธอย่อมเป็นผู้พิจารณา เห็นอายตนะทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกนี้ โดยความเป็นอนัตตา ที่เรียกว่าอนัตตสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้ว่า ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป และตั้งแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ แต่ไม่ได้ของไม่สะอาด มีประการต่างๆในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ย่อมพิจารณาเห็นด้วยความเป็นของไม่งาม นี้ก็เรียกว่าอสุภสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้ว่า มีทุกข์มาก มีโทษมาก เป็นบ่อเกิดแห่งโรคทั้งหลาย เพราะฉะนั้น อาพาธต่างๆยังเกิดขึ้นในกายนี้ เช่น โรคตา โรคหู โรคจมูก โรคที่มีลมเป็นสมุฏฐาน โรคอันเกิดจากการบริหารกายไม่สม่ำเสมอ โรคอันเกิดจากความเพียรเกินกำลัง โรคอันเกิดจากวิบากกรรม เกิดจากความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ อย่างนี้เป็นต้น ย่อมพิจารณาเห็นด้วยความเป็นโทษในกายนี้ นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รับความครุ่นคิดเรื่องกาม เรื่องพยาบาทปองร้าย เรื่องการเบียดเบียนผู้อื่น และเรื่องอกุศลธรรมอันชั่วช้า แม้ว่าความคิดชั่วเกิดขึ้นแล้ว ก็สามารถละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี่ก็เรียกว่าปหานสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นว่า ธรรมชาตินั้นสงบ ประณีต เป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นที่สำรอกกิเลส ดับกิเลสและกองทุกข์ คือพระนิพพาน นี้เรียกว่าวิราคสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นว่า ธรรมชาตินั้นสงบ ประณีต เป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นที่ดับโดยไม่เหลือ ธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลส และกองทุกข์ คือพระนิพพาน นี้เรียกว่านิโรธสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละตัณหาทิฏฐิ และอุปทาน อันเป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น และเป็นกิเลสนอนเนื่องอยู่ภายในใจ ย่อมเว้นขาด ไม่ยึดมั่นถือมั่นเสียได้ นี้ เรียกว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอึดอัด ย่อมระอา และย่อมรังเกียจ สังขารทั้งปวง นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุ อนิจจสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น เธอเป็นผู้มีสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก นี้เรียกว่าอานาปานสติ ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอกล่าวสัญญา10ประการนี้ ให้คิริมานนท์ภิกษุได้ฟัง อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุนั้น ก็จะสงบระงับไปโดยฉับพลัน เพราะได้ฟังสัญญา10ประการนี้ พระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้ว ก็ตั้งใจจดจำ และก็เรียนสัญญา10ประการจนขึ้นใจ จากนั้นก็เข้าไปหา ท่านพระคิริมานนท์ถึงที่พัก และก็ได้กล่าวสัญญา10ประการให้ท่านฟัง ขณะนั้นเอง พระคิริมานนท์ แม้จะมีร่างกายที่อ่อนเพลีย นอนซมอยู่บนเตียง แต่ท่านก็ได้ปล่อยใจไปตามเสียงธรรมเทศนา ของพระอานนท์ ท่านได้พิจารณาสัญญา10ประการ ไปตามลำดับ อาพาธของท่าน ก็ค่อยๆสงบระงับลงอย่างรวดเร็ว เพราะได้ฟังสัญญาทั้ง10อย่างนี้ ไม่นานท่านก็หายจากอาพาธนั้น และสามารถทำให้ท่าน ได้บำเพ็ญสมณธรรม อย่างมีความสุขตลอดมา เห็นไหมจ๊ะ ว่าในยามเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือกำลังใจ หมอและพยาบาล สามารถรักษาได้เพียงแต่ร่างกาย แต่การรักษาใจนั้น เป็นหน้าที่ของผู้ป่วยและบุคคลรอบข้าง ฉะนั้น เวลาที่เราไม่สบาย เจ็บป่วยไข้ หรือไปเยี่ยมผู้ที่กำลังป่วย ก็อย่าลืมทำตามหลักวิชา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้ คือ ไปพูดในเรื่องธรรมะ เรื่องบุญกุศล เรื่องที่ผู้ฟังฟังแล้ว จิตผ่องใสเบิกบาน คลายจากความทุกข์ ความกังวลใจ และดีที่สุดก็คือ ชักชวนให้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่ง ให้เขาถึงที่พึ่งภายใน ถ้าทำได้อย่างนี้ ภายนอกก็มียา และหมอเป็นที่พึ่ง ภายในก็จะมีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายดายบังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต